กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาอาปาลุงที่เคารพกับสบายดีเนาะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวของ พ่อเฒ่า บอยแล้วก็บ่าวลาวพาเพลินเนาะพ่อเฒ่าเป็นพ่อเฒ่าของ กัปตันนี่แหละ ขอแสดงความเสียใจนำไอ้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าทุกๆคนนั่นแหละเนาะในครอบครัวของไอ้ นี่แหละพี่น้องกัปตันนี่แหละ กัปตันก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วแล้วก็ ขออนุญาตถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง นำพ่อเฒ่าลาวพาเพลินเพิ่น เพิ่นว่าคันว่างเวียกแล้วก็ถ่ายโลดเพิ่นว่า ตันก็เลยถ่ายเนาะ ตอนนี้คนก็กินข้าวเริ่มเมื่อแล้วเนาะย่อข้าวย่อน้ำมันก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาน้ำแน่ ถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึง สบายดีพี่น้อง
ค่ะ
อ่า
สบายดีเจ้า สบายดีค่ะคุณเป็นคนไทย
<laughs>
สบายดีค่ะ
อ่าขากลายบาทนี่
ตัวตลก เพราะว่ามีนางเอกอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเป็นตลก
อ่า สบายดีเจ้าโลด
สบายดีเจ้า
อ่า
หอนไล่หอนไล่
ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ปลาตัวน้ำเฮา
หลายหลายหลาย
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวฮ้อนพี่น้องเอ้ยแดดก็แดดย่อเข่าตากแดด <laughs> อันแน่
สวัสดีพี่น้อง
อ่า
รอบบ่
อันแน่
ฮ้อนเด้
หมู่กัปตันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เมื่อคืนนี้ ไอ้พ่อเฒ่าให้กัปตันไปบอกไอ้พ่อบ้านประกาศเนาะ หมายส่วนเอาดาวเลยว่าญาตินะวะ <laughs> ไปคนเดียวบ่ไหวเด้ ไปคนเดียวบ่ได้เด้อวะ เก้ยน้ำขึ้นมาเย็นแท้บาดนี่ ไอ้ เบิดคืนเนาะบ่ได้นอนเนาะ เออ
ไปลอยนอนนะแม่
เบิดคืนสดแจ้งพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง อืม สู้ๆยังหลายคืนตอน ยังหลายคืนรออยู่ เนาะ ยังหลายคืนรออยู่
เขาจะเล่นยัง
ถ่ายเอาเบาดาวบ้านหน้าขึ้นหน้าปกก่อนพี่น้อง คนดังอีกคนหนึ่ง คนดังแล้วก็
กำลังดัง
คนดังคนดังแล้วก็
กำลังดังจังน้อยกระหนึ่ง
เออคนดังแล้วก็ขยันนำพี่น้อง ดำเข้มคือกัปตันเลยผู้นี้
โอ้ยเขาเจ้าอ่ะ
เขาว่าอ้ายกับน้องกันบ่เขาอ่ะ
อายกับน้องดีว่าซะ
เขาว่าอ้ายกับน้องกันบ่เขาว่าว่าอ้ายว่าก็เป็นพี่น้องอยู่ว่าพี่น้องห่างๆก็บ่ห่างปานใดแหล้วเนาะคันไปไล่อืม
สีเดียวกันรถติ
สีอันเดียวกันโลดเขาว่าอ้ายกับน้องกันเขาว่าโอ้แน่นอน
แน่นอนขนาดเนาะ
อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งไอ้ทางแม่เฒ่าเฮากินแล้วแหละ
สบายดี
ว้าตัวแม่เฒ่าข้อยเอ้ยมีแต่ผู้งามๆพี่น้องเอ้ย
งามบ่ลอย
เออเออผู้นี้ก็แฮ่งงามเออเออแม่น้องคอมพี่น้องเอ้ยมีแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแหละมาในงานนี่มีแต่พี่น้องญาติกันเนาะพูนอันนั้นกำลังจัดๆกันพี่น้องเอ้ยเป็นเรื่องปกติของในงานนี่อ่า <laughs> เอามื้อน่ะลงไปบ่อนไก่ลงไปบ่อนไก่แล้วไปถ่ายไอ้ไก่เขาในสุ่มอะนะแบบเขาอุ้มเทียบกันนะติดเหลืองเออขนาดบ่ได้ถ่ายเอามันตีกันด้วยนะขนาดบ่ได้ถ่ายเอาตอนตีกันติดเหลืองขอไปได้แล้วได้แล้วโอ้ขนาดบ่ได้ถ่ายเอาตอนตีกันกันก็ยังผิดเออเขาอุ้มแบบเทียบกันน่ะนะ
การพนัน
อืม
หายไก่ยักเม็ดไหม
กัปตันเล่นไพ่นี่ผิดอยู่บ่วะบ่ผิดแล้วเฮาเล่นให้เงินเฮา <laughs> อ่านแน่
จักแล้วเป็นงานเนี่ย
ฮะเออเล่นซื่อๆบ่กล้าเอาลงพี่น้องเอ้ยพอละห้าบาทเด้อ
คนละพันกีบ
พอละพันกีบพอละห้าบาทพี่น้องเล่นม่วนๆนะใครแม่นว่ามื้อแลงหั้นนะใครแม่นว่ามันว่างหั้นนะ
ใต้ใต้ละร้อยกีบ
แต่เจ้เฮาสงสัยเจ้เฮาสงเอ่อเจ้เฮาสงสัยสิฮ้อนแดดแฮง <laughs> พุ่นนะการย่างก็อ่อยกัปตันเลยนะเบิ่งการย่างนี่นะ
อันสิจ้างเงินเจ๊
อ่าการเบิ่งการย่างนี่ก็อ่อยกัปตันแล้วมาพี่มาพี่จอยมาพี่จ่ายเงินขายยังคาลีกบ่
ยังอีกพัน นั่งอยู่ซื้อบ่เป็น บ่เอาอีกบ่มัน พากันซื้อเโอ้ยเขาว่าเองเนี่ยโอ้ยมันเหีย
ภาพ
เฮียสิรับผิดชอบดอก
ภาพคือวูวับวูวับแท้นี่
อันทงกระทงหัวส่งพี่น้องเอ้ยเจ๊นะ บ่มีคน
โอ้ย
แมวขวด
ไปเห็นอยู่ป่านี่ ปั้นสัตว์ทองแล้ว
ข่มขืนหรือขาป้น
ห่วย ปั้นสัตว์ทองจังอิหยังแล้วสรุปแล้วก็เอาไปเบิดแล้วอิหยัง
ยังหน่อยกับข่มขืนก่อน
เออ ฆ่าข่มขืนบ่พี่น้อง ย่านแต่เล่าและขาข่อย เฮ้ย เมียจอยเห็นยังอันนั้นน่ะ เราเก็บขยะ เออ เราเก็บขวดน้ำเนาะเขามอบไม้ให้บ่นี่ ฮะ เก็บเองคือมาผุพิลึกแต่แป้งนะ อุ้ยจนอะไรขาวกูโค เออ
ห้วย พันหนึ่งบ่เนี่ย เมื่อกับมาแต่ไผลินวินตัวมากับไผน่ะ
สบายดีพี่น้องฟาร์ม ฟาร์มอันนี้อันนี้พ่อใหญ่กัปตันอันนี้ อันนี้พาร์ม
ฟาร์มน้อยฟาร์มใหญ่
<laughs> หูดีเนาะพี่น้องหูดีดอกเออฟาร์มน้อยฟาร์มใหญ่ พ่อใหญ่กัปตันแหละ ทางไหนเห็ดยังวะ ว้ายเห็ดยังอะนะ โอ้โอ้ย เออ ก็เรียกว่า เออ ซักแพรซักแพรพี่น้องเอ้ย แน่ทางนี้ล่างเรียบร้อย ล่างเรียบร้อยแล้วทางนี้ ล่างเรียบร้อยละ
เอากระทะเอากระทะเป็นหมูก็เป็นหมูกระทะ นี่ กระทะ สบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ น้องแคทถือว่าเป็นคนดังอีกคนหนึ่งเนาะพี่น้อง
ใช่ดังมาก
เออ
ดังจนไม่มีใครรู้อ่ะ
ดังกำลังสิหนึ่งโอ้ยหลับหมกกับบ่ได้
กำลังที่หนึ่ง
เออดังแล้วกำลังสิหนึ่ง
จนหนึ่งเลย
<laughs>
ลุกแล้วแล้ว
ทั้งดังแล้วก็ทั้งหนึ่ง
อืม
ป้าบริการเก็บขวดน้ำมาแล้ว
เอาไปล่างซะก่อนให้จ่อยเอาไปล่างซะก่อนเอามาให้
ให้แล้วก็ทีมลงตู้หน่อย
ใช่หายแล้วก็เอาไปถิ่มลงตู้เหมือนเดิมหายแล้วก็ไปแข่งเข้าป่า
อืม อันนี้เป็นแม่ อันนี้เป็นทางหลังบ้านเนาะพี่น้องเป็นแม่ครัวเตรียมแต่งผ้าขาวผ้าน้ำครับ
เอาข้างมาได้เลย แต่ตอนนี้ว่างไม่ครัวกินเอง
แขกเนาะ หับคนเออ
กินพี่น้อง
บอกเลยตอนข้างก็ได้นะเพราะว่ามันเคี้ยวบ่ได้
หับคนมานี่แหละมาซอยหมู่บุญในงานของพ่อเฒ่า
ตอนนี้คนก็เพิ่มแน่แล้ว
ของพ่อเฒ่าเฮา
ก็ได้กิน
อืม
มัน
เองอยากได้
ว่างเวียกเนาะก็เลยถ่ายได้ตอนเฮ็ดเวียกบ่กล้าถ่ายเนาะ
แกงให้เองแน่
มันคนละวน
ยามพ่อเฒ่าเราหายเอ้ยยะ
แกะไปหาตัวแก คืนนี้เขานั่งเฝ้ายังคือ
นางเฝ้ายังสู
เผารถ
สู้นางเฝ้ายังคืน
เผารถ
จะนั่งในนี้
มันหลาย
เข็มนะนั่งกับพืชเลย
ใช่
นั่งในนี่แหละมันจะนอนมัน
มันจะเบิดเลย นี่นะ ใช่เลย
เลือกยังเอื้อยเลือกยังเอื้อยนะ
เลือกมันหมูเจียว
ใส่
เออ
อันนี้
มันหมูเจียว
อันนั้นมันว่า
เจียวแคบหมู
บอกเอาแต่ตอนเลย
แม่ตึกด้วยกัน
ใส่อันเมียบอกกับตันนั่นตาแกงโอเคเฮ้ยพอแล้ว
สินะเฮ้ยเปิดเฟซกับไปเห็นแต่หนาเนาะเพอเวอร์
เออ
ทายขาฉันทาย
เมื่องาน
เธอนอนกับไพ่เฮ้ยเมื่อคืน
เอาลงแต่เมื่อคืนนี่
มันกระเป๋ากัปตัน
โอ้ยมันคลอง
ถ่ายแล้วแล้วเอาลงแต่เมื่อคืนนี่
ของน้อยเออตัน มันของน้อย
น้อยปะ
จะว่าแต่ไพ่ฉันไม่ก้อยไม่ก้อยอยู่ดิ
มันน่ามันกินแซ่บค่ะ
ของไผ่ใหญ่สะ
มันบ่แซ่บเลย
ผู้แลจะได้ไงกับแป้วมักบวบอยู่เฮือนบ่
ว่าคา
ได้สักกระเบื้อเนี่ยนะต้อง
<laughs>
จอย นี่เฮ้ย ใหญ่สุดๆ จุใจเหรอบอมา
มา หมูมา
ตำมักพริกเนี่ยมันก็บ่ไหวแล้วเฮ้ย
มาตายเป็นตัว
ไอ้โคโล
เดี๋ยวห้องนี้เลย โคตรคันหัวดิ เกลือ อย่าเมื่อหรอกจ้าคันหัว
โอเคพี่น้อง
คันหัวอย่างเมื่อก็เป็น
มาฮอดสำนีกาสิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ
คันหัวแล้วก็อย่างเมื่อนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวกัปตันเด้อพี่น้อง
กดติดตาม
ฝากซองกันเด้อพี่น้องซองยายเงิงพี่น้อง
กดติดตามช่องน้องแคทหน่อยเด้อพี่น้อง
ซ่องยายเงิงคือซ่องไผเด่น
ซองยายเงิงพี่น้อง
โอ้เปลี่ยนเป็นซ่องยายเงิงเลย
ซองยายเงิงพี่น้อง
ไออย่าลืมเข้าไปติดตามซ่องยายเงิงแล้วก็น้องแคทเนาะ น้องแคทลาล่า
น้องแคทซื่อๆ
ขอบคุณลวงหนาพี่น้อง
เป็นตัวไทยเนาะยายเงิงเด้
พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ยายเงิงซื่อๆพี่น้อง
ยายเงิงเด้ ยายเงิงกับตัวไทยเนาะ โอเคอย่าลืมเข้าไปติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ยายเงิงเลยกดเข้าไปเลยพี่น้องเห็นเลย
อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
อารมณ์นะ
อ่าเป็นทางปะเฒ่าเฮา
มันอยู่ในเฮือนหมด
เจ้าภาพใหญ่อะนะ
เฮ็ดจองใหญ่ว่า
ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ
จองผัดจองใหญ่นะพี่แต่จองงมมีจองตะลิว
สบายดีสบายดี